มูลนิธิสวนหลวงร9ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Vision ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย ชมการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติ ด้วยรักและภักดี และพร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา พบกับศิลปินชั้นนำมากมาย แรนเอ็กซ์ พิงค์แพนเตอร์ วินัยพันธุรักษ์ ติ๊กชิโร่ หลังร็อกเคสตา แหวนทิติมา บิลลี่โอแกน วันทูทีโซ LaSista อิงอิง นัดปอง AF4 ร่วมด้วย อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ดลชัยบุญยรัตเวช ก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรี กระแต กระต่าย และวงไอน้ำ พร้อมชมพลุเฉลิมพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 17 ถึง 24 นาฬิกา ณ ศูนย์หลวงร9 ถ่ายทอดสดทาง TNN 2 และ TNN 24 ร่วมสนับสนุนโดย